พีเจพิสาพงษ์เกษตรศิลป์ปุ๊กปิ๊กปิ๊กสี่เดือนหนักแปด กิโล อายุสี่เดือนหนักแปดกิโล น้องพีเจลูกชาย พุฒิ-จุ๋ย ปุ๊กปิ๊กปิ๊กน่ารักโตไวยิ้มสู้กล้อง ลืมตาดูโลกออกมาเป็นขวัญใจของแฟนๆทั้งประเทศสำหรับน้องพีเจลูกชายคนแรกของคู่รักสุดหวานพุฒิ พุฒิชัย เกษตรศิลป์และภรรยาสาวจุ๋ย วรัตยา นินคูหา ที่นับวันยิ่งน่ารักน่าชังมากขึ้นเรื่อยๆจนหลายคนอดใจไม่ไหวขอสมัครเป็นแฟนคลับน้องพีเจกันอย่างล้นหลามยิ่งพัฒนาการของน้องด้วยแล้วบอกเลยน่ารักและสมวัยสุดๆโดยสิ่งหนึ่งที่คนแซวและเอ็นดูน้องพีเจหนักมากคือความจ้ำม่ำของน้องที่ดูยังไงก็ไม่เบื่อและพากันไหล ให้กับการดูแลน้องที่ดีของพ่อแม่อย่างมากมาย โดยล่าสุดได้มีการลงรูปตอนน้องพีไปทะเลให้เห็นงานนี้เรียกว่าน้องกินลมชมวิวและสดใสหนักมากจริงๆจนหลายคนปาอีโมติคอนหัวใจให้เลยเพราะรักน้องจริงๆไม่อยากพูดเยอะจ้าดูรูปวนไปค่ะ และล่าสุดคุณแม่จุ๋ยได้โพสต์คลิปลูกชายพร้อมแคปชั่นว่าน้องพีเจในวัยสี่เดือนกว่าๆหนักแปด สองโลสูงหกสิบแปดเซนครับปกตัวจริงยังตัวแค่นี้ปุ๊กปิ๊กปิ๊ก แต่ทำไมในคลิปดูเป็นหนุ่มจังครับบอกแม่ใจหายนะหนูดูโตไวจังคงเป็นเพราะต้องตัดผมและน้องเลยเหมือนเด็กโตแต่ใดๆก็นั่งคุยกับแม่ตอนปั๊มนมได้แล้วมาเฝ้าอาหารนอนครับบใบไม้บใบไม้บใบไม้ เรียกได้ว่าแฟนคลับเห็นแล้วต่างพากันหลงหนักซึ่งมาพร้อมไก่ทรงผมใหม่ได้ใจพี่ๆกันไปเต็มๆเวลาพูดถึงลูกสายตาเราเปล่งประกายมากมันเป็นสิ่งที่พุฒิกับจุ๋ยตั้งใจมากๆที่เราอยากจะมีลูกกันที่เราตัดสินใจแต่งงานกันเพราะเราอยากมีลูกเลย และอย่างที่ทราบกันว่าพอร่างกายเขาเราสองคนไม่พร้อมใช้เวลาในการต่อสู้ที่จะมีลูกเกือบจะไม่มีแล้วเกือบตัดใจกันไปแล้วก็เลยเป็นสิ่งที่เรารู้สึกดีเป็นของขวัญที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตที่ผ่านมามากๆเลยครับ ดูตอนนี้เราประสบความสำเร็จในเรื่องของครอบครัวทั้งลูกและก็สร้างบ้านให้พ่อแม่สำเร็จแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมาก มันเป็นสิ่งที่เราใฝ่ฝัน มันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจมากๆทั้งเรื่องลูกเรื่องสร้างบ้านให้ปามาสองปีที่ผ่านมาทุกอย่างมันเสร็จพอดีกับลูกที่กำลังจะเกิดด้วยมันแฮปปี้มากๆกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำอย่างตั้งใจ ลูกเหมือนคุณจุ๋ยจมูกโด่งผมดกตอนนี้แก้มเป็นซาลาเปามากจะมีคนที่สองต่อเลยไหม ต้องดูคุณจุ๋ยว่าสภาพร่างกายเขาเป็นยังไงบ้างไข่ที่เก็บยังมีเหลืออยู่ครับ คือตอนนี้ผมอยากมีลูกแค่คนเดียวแค่คนแรกก็เหนื่อยแล้วตอนแรกอยากมีสักสามถึงสี่คนตอนนี้รู้สึกสองคนดีกว่าพอแล้ว แต่ถ้ามีอีกคนก็จะมีติดติดกันเลยเพราะด้วยความที่เราก็อายุเยอะไม่อยากที่จะแบบว่า เราแก่ลูกเป็นวัยรุ่นเราก็ไม่อยากแก่มากแล้วลูกวัยรุ่น แต่ผ่านไปหนึ่งเดือนเราก็มาคุยกันว่าแบบนี้ไม่ไหวแล้วเพราะว่าพอเราออกมาทำงานแล้วคุณจุ๋ยคนเดียวเขาก็ไม่ไหวเพราะเขาต้องมีปั๊มนมด้วยเลยมีพี่เลี้ยงมาช่วยครับ